สวัสดีครับ เอ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆร้อนๆกลางวันเที่ยงเที่ยงครับพี่น้องครับวันนี้เราเดินทางมาที่วัดบ้านโดดนะครับพี่น้องครับตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับเพื่อจะมาตามเล่าคำโค้งครับพี่น้องครับวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องครับกับท้าวเวสสุวรรณนะครับผู้ที่เพิ่นให้โชคให้ลาภอ่าเคยมาขอแล้วครั้งหนึ่งเข้าตรงๆเนาะ
ครับผม
เอ่อแล้วเราก็บ่ได้มา
แม่นครับ
หลายงวดครับพี่น้องเราก็มาตามงวดนี้วันที่ยี่สิบสามให้ครับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับพ่อเดือนสวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับก็สวัสดีเนาะ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านทุกคนที่ติดตามหรือว่าเขารับชมทางช่องวิถีชาวบ้านพร้อมทั้งวิถีเรียบง่ายเมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาที่วัดบ้านโดด
ครับ
ตำบลโพธิ์ศรีสุวรรณอำเภออำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณตำบลโดดอืมอำเภอโพธิ์ศรีสุเออโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษก็เพื่อสิมาหาแนวทางโชคลาภขอโชคลาภกับท้าวเวสสุวรรณโนเนาะผู้ยิ่งใหญ่เนาะอยู่อยู่ณสถานที่วัดบ้านโดดมื้อนี้ก็ได้
ครับผม ว่าพี่น้องท่านไหนมาขอก็ได้โชคได้ลาภไป
เออคนเขาก็ลาคนเขาก็ซาเขาก็ลือว่าวัดบ้านโดดนี่ให้โชคลาภหรือว่าหยังให้เลขให้หยังแม่นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบอกให้มาก็จะมาขอโชคลาภเพิ่นว่ากับท้าวเวสสุวรรณโนเพิ่นว่าอ่ามาครั้งแรกก็ถือว่าก็ได้โชคไปเนาะ
ครับ
ถือว่าก็ถือว่าเพิ่นก็ให้แม่นอยู่มาเที่ยวนี้ก็เลยว่าอยากมาขออีกทีนึงเพื่อที่เป็นแนวทางให้พี่น้องเฮาได้
ครับ
เอฟ ซี ได้ไปเสี่ยงโชคเบิ่งอีกเทื่อนึงเพื่อว่าเป็นบุญบารมีท้าวเวสสุวรรณโนเปิดทางโชคลาภให้พี่น้องเฮาได้
ครับ
ลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งหาสนาก็ไปขอพร เอฟ ซี ไปขอพรขอโชคลาภนำกันมาตามมา
ไปกันครับพี่น้องครับ
นี่ท้ายซุ้มนี่นี่ถูกสาธุท้าวเวสสุวรรณโนผู้ยิ่งใหญ่อยู่ณสถานที่ตรงนี้มื้อนี้ผู้ข้าเองหรือว่า เอฟ ซี พี่น้องลูกเต้าเหล่าหลานก็ได้มาหอดมาถึงอีกเทื่อหนึ่งเพื่อจะมาขอโชคลาภขอบารมีท้าวเวสสุวรรณโนภูมิวัดภูมิว่าก็ดีขอจงเปิดทางโชคลาภให้พี่น้องให้ เอฟ ซี ได้รู้ได้เห็นได้นำไปเสี่ยงโชคเพื่อมีอยู่มีกินเด้อขอตามตัวตรงๆแล้วท้าวเวสสุวรรณโนผู้ยิ่งใหญ่จะได้ของพวงมาลัยมอบพวงมาลัยเนาะถวายให้กับท้าวเวสสุวรรณโนอันนี้มาขอพรนำกันอีกนะหอนหอนเทียงเป็นละลาย สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะ ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกายักขพันตา พัทภูริโตเวสสพุสะ ทุติยัมปิอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ตติยัมปิอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสพุสะพุทธังอรหัง พุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุเด้อท้าวเวสสุวรรณโน เจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าว่าก็ดีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็ดีภูมิวัดภูมิว่ามื้อนี้ผู้ข้า ขออนุญาต เข้ามาณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เพื่อจะเข้า มาเพื่อจะมาขอโชคลาภกับท้าวเวสสุวรรณโนผู้ยิ่งใหญ่
บ่ได้มาข่มเหงเต็งหลายอย่างนี้เนาะ
บ่ได้มาบังคับแต่อย่างใดเนาะก็คืออยากได้โชคลาภ เพราะว่าก็เพื่อมีอยู่มีกินผู้ข้าเองก็ได้ดันด้นมาเพื่อ ขอบารมีท้าวเวสสุวรรณโนผู้ยิ่งใหญ่ผู้แจ้งเป็นจริงอยู่ณสถานที่ตรงนี้ก็จงดลบันดาลโชคลาภให้ผู้ขาหรือว่าให้ เอฟ ซี พี่น้องได้มีอยู่มีกินได้มีใส่มีสวยในเด้อท้าวเวสสุวรรณโนจะได้ก็ขออนุญาตเปิดทางโชคลาภให้ผู้ขาให้หูเห็นในธูปมงคลเล่มนี้ละได้ตัวใดก็ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิวัดภูมิว่าก็ดีเจ้าที่เจ้าทางนางธรณีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนนี้ก็ขออนุญาตเปิดทางโชคลาภให้ผู้ข้าได้หูได้เห็นสาธุสาธุเออขอทำโตตรงๆแล้วท้าวเวสสุวรรณโนผู้ยิ่งใหญ่ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าก็เป็นครั้งที่สองนี่มาหดมาถึงเนาะหวังว่าสิปังปังเฮงๆสาธุสาธุสาธุ
เอาพี่น้องครับ เรามาลุ้นตัวเลขไปด้วยกันครับพี่น้องครับหลังจากพ่อเดือนจุดธูปขอปู่เวสสุวรรณนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปลุ้นเลขตัวมงคลด้วยกันครับครับลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับลุ้นตัวเลขไปด้วยกันครับพี่น้องครับตัวแรกน่าจะเป็นสี่ครับพี่น้องครับธูปน่าจะแตกตรงกลางเนาะอันนี้ก็จับใจให้ชัดเจนเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกหลานมาขอตำเล่าคำโค้ง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทีนี้ก็ขอให้เห็นให้ชัดเจนในเลขเลขธูปเล่มนี้เด้ครับพี่น้องครับเพื่อลูกหลาน เอฟ ซี จะได้มีอยู่มีกิน อ่าครับพี่น้องครับลุ้นตัวที่สองโผล่มาเรียบร้อย น่าจะเป็นแปดเนาะ พ่อเดือน
ไม่ไหม
มักบอสี่แปด
มาเที่ยวนั้นก็ได้สี่แปดเนาะ เที่ยวแรกไหม
สามโมเมนต์บอกแปดสามศูนย์
นั่นเที่ยวแรกได้สี่แปด
ครับพี่น้องครับตัวที่สองโผล่มาครับพี่น้องครับน่าจะเป็นแปด ครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สามไปด้วยกัน ครับพี่น้องครับ ลุ้นตัวที่สามน่าจะเป็น เป็นหาบ่ ลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นสี่แปดห้าครับพอเดือนครับ
สี่แปดห้าเนาะ
สี่แปดห้า จังไรครับ ปูกับยา ให้ครับหนากำลังเด้อปูให้ตรงๆ เขาสามตัวตรงๆนี้ร้านสิได้ ได้ของมาไหว้เนาะพ่อเดือนเนาะ
ขอก็สามตัวนะซื้อๆพวกผลไม้กลางไม้เนาะ
ครับ
แต่ว่าได้มาถวายปู่ถวายท้าวเวสสุวรรณโนล่ะปู่เพิ่นเป็นใหญ่อยู่นี่ เพื่อจะได้ บูชาเพิ่น
ครับพี่น้องครับสรุปตัวเลข
คุณ แปดห้า
สี่แปดห้าครับพี่น้องชัดเจนครับพี่น้องครับโอ้ยชัดเจนแห้งมือหนึ่ง สี่แปดห้า เอา เดี๋ยวเรา ตามพ่อเดือน สรุปให้กับ เอฟ ซี ได้ฟัง อีกครั้งหนึ่งครับ ครับพี่น้องครับหลังจาก พ่อเดือนจุดธูปบอกกล่าวขอ โชคลาภกับปู่เวสสุวรรณ ครับพี่น้องครับ แนวให้พ่อเดือนสรุปให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เชิญพ่อเดือนครับ
ครับก็ขอสวัสดีเนาะ เอฟ ซี ของ ที่นี่วิถีชาวบ้านพร้อมทั้งวิถีเรียบง่าย มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาวัดบันโดด ตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษเพื่อ มาตามแนวทางโชคลาภให้กับพี่น้องให้กับ เอฟ ซี ที่เขาติดตามหรือว่ารับชม แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทั้งสองช่องในเด้อพี่น้องเฮาที่
ท่านได้กดเข้าไปสิสิถูกหวยสอง
ติดตามเนาะ เออสี่ถูก
สามตัวตรงๆ
สามตัวตรงๆในงวดนี้เนาะ ถือว่าครั้งแรกเนาะ เป็นครั้งที่สอง
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยคือว่า ตอนนั้นเลขเขา เดี๋ยวมามาครั้งแรกเขาเลย
ครับ
นี่ก็เป็นเที่ยวที่สองที่ได้มาฮอดอีกนี่ครั้งแรกก็ได้ตัวเลขก็ตัวนี้แหละ
ครับ อืม
แต่ว่ามือมือนั้นตัวเลขตัวที่สามมันบ่แม่นเป็นหาเนาะมันเป็น มื้อนี้ก็ได้จุดธูปขอท้าวเวสสุวรรณโนเนาะอยู่ตรงนี้อยู่ที่วัดบันโดด ผู้เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ตรงนี้ผู้เจ้าของโชคลาภ
ครับ
อืมเจ้าของโชคลาภเจ้าของคุ้มทรัพย์
ไปมาจากในพ่อเดือนยังได้มามามาขออยู่วัดวันโดด
ก็ มีพี่น้องเนาะแต่ไอ้ทางอื่นเขาเพิ่นบอกว่า
เริ่มเรียกเลยเนาะ
เพิ่นเคยมาขอโชคลาภอยู่วัดบันโดดกับท้าวเวสสุวรรณโนเพิ่นว่า
ถ้าอยากถูกเลข
เพิ่นก็ได้ไปทุก มาตอนไหนเพิ่นก็ได้ตอนนั้นเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้ไปหลายหมื่นหลายแสนแล้วเพิ่นถือ
โอ
รางวัล้ถืออันนี้น่าถือเลขถือ
ครับ
ได้โชคได้ลาภไปเพิ่นว่าแม่นเพิ่นว่าให้แม่นนะ เพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้มา นี่แหละว่ามามาวัดบันโดดนี่ ก็เลยได้มา นี่เป็นเทื่อที่สองนี่มาเทื่อแรกก็ถือว่าเขาอยู่เลขตัวเลขเนาะ
ครับ
ถือว่าได้โชคไปอยู่รอบแรก
สมคำล่ำลือเนาะ
สมคำลำลือสมคำเขาเว้าเขา อันนี้เนาะมื้อนี้ก็เลยได้มาฮอดเป็นเทื่อที่สองก็เลยได้ตัวเลขเนาะจุดธูปขอ ท้าวเวสสุวรรณโนนี่แหละก็คือธูปมงคลธูปเสียงทายก็ได้สี่แปดห้า สี่แปดห้าผมก็เลยจับคู่ให้แปดห้า สี่ห้า กับสี่แปดเนาะก็มีแค่สามหาง
ครับ
แต่ว่าเคยเข้ามาแล้วเท่านึงนี่สี่แปดแปดสี่นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะ
ที่นี่นี่ละท้าวเวสสุวรรณโนนี่ละ
อืม
เคยได้ครั้งแรกเลยมามามาเที่ยวแรกนี่
มาครั้งแรกมานมานเลย
มาเลยที่ว่า
ครับ
ออกแปดสี่หรือสี่แปดตอนนั้นอ่ะเลย มาเที่ยวที่สองนี่ก็คงคิดว่าตัวเลขก็คือสิอยู่คล้ายตัวเก่านะ
ครับพอใจแล้วเนาะ
ไอ้ตัวเก่าของเที่ยวนั่นเที่ยวแรก
ครับว่า
หรือว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อเดือนสรุปตัวเลขโอ้
อยู่ที่นี่ก็ เนาะ
ให้พรเอฟ
ก็
ซี นะครับ
พี่น้องก็เบิ่งเด้อพิจารณาซอยกันเบิ่งแน่ว่าอย่างใดมักก็ตามเนาะบ่มักก็ ขอสวัสดีเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือว่าเขารับชม ทั้งสองช่องมื้อนี้
ครับ
ผมเองก็ได้มา หาแนวทางให้พี่น้องให้
เป็นแค่แนวทางเนาะ
เป็นเพียงแนวทางเด้อแล้วพี่น้องก็ผิดหรือถูกก็อย่าว่ากันถ้าน้องผมเองก็พยายาม
เขาก็บ่ว่าเลขออกตัวใดเนาะพ่อเดือนเนาะ บ่ดอกว่า
ทำให้ดีที่สุดแล้วพยายามสิหาแนวทางให้พี่น้องให้ เอฟ ซี ได้ มีอยู่มีกินหมดละได้รับโชครับชัย พอได้หมดหนี้หมดสินไปเพื่อเป็นไปได้เนาะเออก็บ่ฮู้เนาะว่าสิออกตัวใดผมเองก็เพียงแต่
เฮาก็บ่ฮู้เลยว่าเลขออกตัวใดเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นเพียงแนวทางให้แค่นั้นเด้ออย่าก็อย่าว่ากันต่อเรื่องผิดเรื่องถูก
เป็น
ที่เขาหรือสิหลุดก็มันก็มีเป็นของธรรมดาเนาะ
อ่า
เขาในหลุดแน่ ผมเองก็บ่ฮู้ว่ามันสิเขาหรือหลุดหรือสิออกตัวใดผมก็บ่ฮู้เพียงแต่ พยายาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น หรือว่าแม่นางธรณีเจ้าวัดเจ้าว่าเพิ่นบางเทื่อเพิ่นเมตตาสงสารให้พี่น้องให้เอฟ
ครับผม
ซี
อ่า
ได้รับโชครับชัยก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน จง โชคหมานหรือว่าจงโชคดีในงวดวันที่ ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นลาวพัฒนาขามโค้งเด้อ
ครับผมโอ้สาธุสาธ
พี่น้อง เอฟซีเฮาก็ขอุมันๆปังๆเฮงๆทุกคนสาธ
ครับที่นี่วิถีชาวบ้านและวิธีเลี้ยงไว้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับมาหาแนวทางให้ครับ
ุ
เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ก็ผมมีอย่างไรก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี อย่างมากมายเนาะ ทั่วโลกทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้องครับที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับขาดบ่ได้อีหลีครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ ขอพี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆปังๆสามตัวตรงๆไปนำกันครับปู่เวสสุวรรณโน วัดบ้านโดด ตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษเฮงๆปังๆสาธุสวัสดีครับ
ครับสาธุสาธุเออมันมันนำกันเด้อหมดหนี้หมดสิน